สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับกับคลิปของหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับการแปลปกสลากของแอดมินแทนอันนี้เป็นแนวแนวแนวปกสลากนะครับผม ฮิตติดเทรนนะครับอันนี้คือต้องมีการแปลปกสลากนะแอดมินจัดให้นะแอดแทนจัดให้นะครับกับการแปลปกสลากของแอดมินแทนนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับปกสลากนะถ้าปกสลากปกสลากเนี่ยสามารถที่จะ ใบ้ตัวเลขออกมาได้นะ ก็คิดว่ามันก็มีบ้างพอสมควรนะครับที่เข้าเพราะฉะนั้นแอดมินจะลองใช้ใช้วิจารณญาณของแอดมินเองนะแปลปกสลากกับเขานะครับเอาเป็นว่าเท่าที่เห็น ก็ก็ปังอยู่นะครับสำหรับคนที่แปลปกสลากนะบางท่านนะครับผมก็แปลเข้านะครับเข้าบางทีก็เข้าสามตัวเข้าสองตัวนะเรามาดูกันครับสำหรับปกสลากงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อันนี้คืออะไรเอ่อบ้านมดดินนะครับบ้านเอ่อบ้านเดเอ่อบ้านดินมดแดง จังหวัดลพบุรีนะครับในรูปที่เห็นมีอะไรบ้าง ในรูปที่เห็นนะครับก็มีมด มดอยู่สองตัวเนาะตรงนี้นะครับมดอยู่สองตัว เนาะมดสองตัวใช่ไหมครับ มดแต่ละตัวมีหกขานี่สองหกละมาแล้วนะหนึ่งนะครับผม มีเด็กอยู่หนึ่งสองสามคน ชายหนึ่งหญิงสองเนาะ มีเอ่อดินที่ปั้นเนี่ยอยู่สี่ เด็กสามมดสอง ดินปั้นมีสี่ หรอ จะมีนะครับสองหกสาม อ่ะเด็กมีสามคนนะครับ มีเลขนะครับสามสองหกนะสี่ แต่ตรงนี้แอดเห็นอะไรเนี่ยแอดเห็นเลขอยู่นะห้าศูนย์ ถ้า ตามนี้นะครับมันจะได้เลขสี่ตัวหรอ ที่มาได้เลยนะ ถ้าของแอดมินแทนนะครับ หกนะครับ สองครับสาม แล้วก็เรียงมาสามสองสี่เนาะ เคลียร์ใหม่นะครับเลขมีทั้งหมดนะครับ อ่าหกครับมดมีหกขาเนาะ สองตัวสามเด็ก นะแล้วก็ มดมีหกขา สองตัว สี่ปั้นเนาะ มดสอง เด็กสามปั้นสี่นี่ประมาณนี้นะครับเลขของ ปกสลากงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสองตัวก็คงจะเน้นไปที่ บ้าน ดินมดแดงใช่ไหมครับ บ้านสี่เนาะมดมดนะสองสี่ สองสาม สามสี่ นะครับสำหรับปกสลากงวดนี้นะครับถ้าใคร อยากจะลองดูกับการแปลปกสลากของแอดมินแทนงวดแรกนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับได้เลขตามนี้หรือว่าใครมีความคิดเห็นว่ายังไงนะก็คอมเมนต์มาได้นะครับอันนี้มาดูกันครับว่าครั้งแรกของแอดแทนการแปลปกสลาก จะเข้าวินกับเขาบ้างหรือเปล่าไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็แค่ จากปกสลากนะครับเรามาลองดูครับ